พามาดูเห็ดมันปูค่ะพี่ๆเพื่อนๆ เห็ดมันปู เยอะมากเลยค่ะ เห็ดมันปู นี่ข้างในนี่ ดูค่ะ ดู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  เห็ดมันปูค่ะ เห็ดมันปู คนนะระบอมระแบมขึ้นเต็มเลย นะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เห็ดมันปูค่ะ ทางนี้ก็เยอะ เห็ดอันนี้ก็เยอะ นี่ค่ะ เห็ดมันปูค่ะพี่น้องเอ๋ย โอ้โห ตรงเห็ดมันปู มา มา สะออนกำลังขึ้นเต็มเลย นะ นะ ขึ้นเต็มเลยค่ะ ขึ้นเต็มเลย เห็ดมันปูค่ะ เห็ดมันปู เห็ดมันปูค่ะพี่น้องเอ๋ย มาเจอดงเห็ดมันปูค่ะ แมงนี่ พระเจ้า พี่น้อง นี่มันคืออะไร พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย โอ้ย ดงมันปู คืออุบาทว์เทละบาทนี่ แม่งนี่ ดงมันปูค่ะพี่น้อง ดงมันปู โอ้ย สะออน โอ้ย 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 สะออนค่ะ ป๊าด ขึ้นซะจนแผ่นดินง้างเลยค่ะ ดูดู โอ้ย มาเจอดงมันปูค่ะ ดูนะ หน้านี้ยังมีเห็ดอยู่เลย ป๊าด ปืดปาด ปืดปาด ปาด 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 ปืดปาด ปืด ดู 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 ปาด พี่น้องเอ๋ย ทำยังไง ทำไงกับมันปูตรงนี้ โอ้ย ปืด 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 ปาด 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 พี่น้องเอ๋ย ทำไงกับมันดีคะ พี่น้อง พี่น้อง โอ้ย มันปูค่ะ มันปู มันปูของแท้ค่ะ พี่น้อง ปาด ดงนี้ ปาด ยังไม่หมดเลยค่ะ นี่ นี่ มันอยู่ใต้อันนี้เต็มเลยค่ะ นี่ นี่ เดี๋ยวสิง้างให้เบิ่ง พุ้นนะ พุ้นนะ นี่ นี่ พุ้นนะ อุ้ย ดู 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 โอ้ย โอ้ย ตายแล้ว ตายแล้ว ยิ่งย่างยิ่งเยอะค่ะพี่น้องเอ๋ย พุ้นนะ ป๊าด เยอะมาก อลังการงานสร้างค่ะ ปื้ยเนาะ น่ะ ไปทางนี้ค่ะ นี่ โอ้ย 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 เก็บยังไงจะหวาดจะไหวค่ะ เก็บยังไงจะหมด โอ้ย ตาย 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 เหยียบเห็ดค่ะ เหยียบเห็ดค่ะพี่น้อง โอ้ย หับ จะเอาเท้าลงค่ะ นี่ นี่ ดูเห็ดค่ะ เนาะ สะออนค่ะ สะออน สะออนค่ะ เห็ด เห็ด เห็ดมันปู เห็ดมันปูค่ะ นี่ ยาวเฟื้อยมานี่ค่ะ นี่ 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 โอ้ย ตายแล้ว ตายแล้ว เห็ดค่ะ เห็ดพี่น้องเอ้ย เห็ดมันปู นั่นน่ะ ดู ดูค่ะ เห็ดมันปู งามไหม เยอะค่ะ อ้อมข้างอ้อมเอวมีแต่เห็ดค่ะ โอ้โห เยอะมาก นี่ข้างนอกนี่ก็เพียบเลยค่ะ นี่ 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 เยอะมากเลยนี่ โอ้ย ดงเห็ดมันปู นี่ มาฮอดนี่ เดี๋ยวเราจะส่องไปเรื่อยๆ นี่ ไปเจอดงเห็ดมันปู พระเจ้า อุ้ย เหยียบค่ะ เหยียบ นี่ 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 เต็มเลย โอ้ย เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนเด้อค่ะ